สวัสดีค่ะ วันนี้แสงธรรมะนำใจนำเรื่องเทพธิดาองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระมเหสีของท้าวสักกะเทวราช แต่เพราะอะไร ทำไมเทพธิดาองค์นี้ถึงต้องยอมอุทิศตนให้เป็นอาหารเพื่อให้มนุษย์ได้บริโภค เหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับฟังกันค่ะ ที่มากับอ้างอิงอยู่ใต้คลิปนะคะ ก่อนเข้าในเรื่อง มาฟังคำสอนคนเฒ่าคนแก่กันสักนิดก่อนนะ เพราะเกี่ยวข้องกับในเรื่อง ท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหม เมื่อตอนเป็นเด็กน้อย คุณตาคุณยายจะสอนว่า อย่ากินข้าวเหลือนะลูก แม่โพสพจะเสียใจ อย่าเหยียบเมล็ดข้าวที่ตกอยู่บนพื้นนะลูก แม่โพสพจะโกรธ หากพลั้งเท้าเหยียบลงบนเมล็ดข้าวแล้ว ให้ลูกขอขมาแม่โพสพเสีย เมื่อเติบใหญ่ จึงรู้ทันว่า แม่โพสพเป็นหนึ่งในกลวิธี แปลงนามธรรมเป็นรูปธรรมที่แยบยล เช่นเดียวกันกับแม่ธรณี เช่นเดียวกับพญามารและธิดาพญามาร เพื่อให้คนเรียนรู้หรือรับรู้อำนาจของธรรมชาติ ทั้งภายนอกและภายในจิตใจของตนได้ง่ายขึ้น ด้วยคำสอนเรื่องข้าวกับแม่โพสพของแม่ แม่สอนให้ลูกเข้าใจว่า ข้าวที่ให้ชีวิตแก่เราก็มีชีวิต สอนให้ลูกเป็นคนรู้คุณ รู้อ่อนน้อมถ่อมตน และรู้ประหยัดอดออม ดั่งตำนานแม่โพสพของภาคอีสาน พระแม่โพสพ ชาวอีสานเรียกว่า แม่โคศก เป็นพระมเหสีของท้าวสักกะเทวราช เป็นเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ เธอมีร่างกายสวยงาม มีกลิ่นหอม ผิวพรรณดุจทองคำ นางเป็นสนมเอกของพระอินทร์ ซึ่งมอบหมายให้ดูแลสวงสวรรค์ พอถึงวันพระแปดค่ำและสิบห้าค่ำ นางจะเก็บดอกไม้ใส่พานไปถวาย เพื่อให้ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ บูชาพระรัตนตรัย วันพระวันหนึ่ง เมื่อนางเก็บดอกไม้ไปถวายแล้ว พระอินทร์ทรงสังเกตเห็นว่า ผิวพรรณของนางที่เคยผุดผ่องไม่เหมือนเดิม จึงทรงถาม และนางตอบว่า มันเป็นอนิจจังไม่เที่ยง แต่พระอินทร์บอกว่านั้นเป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งคือ บุญของเจ้าใกล้หมด ฉะนั้นจึงไปสร้างบุญใหม่ ไปทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกเถิด ซึ่งนางไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์ นางต้องการอุทิศตนของนางให้เป็นอาหารเพื่อให้มนุษย์ได้บริโภค นางจึงขอพรต่อท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นสามีว่า ขอให้นางได้เกิดเป็นอาหารของมนุษย์เถิด อย่าให้ต้องได้เกิดเป็นมนุษย์อีก เพราะมนุษย์มีชีวิตอยู่อย่างลำบาก ไม่มีอาหารบริโภค เมื่อได้ประทานพรแล้ว นางจึงได้ลงมาในโลกมนุษย์เป็นหญิงสาวสวยงาม และเดินถือดอกปาริชาติจากสวรรค์ เข้าไปหาพระฤาษีตาไฟที่นั่งหลับตาภาวนาอยู่ในป่าหิมพานต์ตามปกติพระฤาษีตาไฟจะลืมตาปีละครั้ง ในฤดูดอกปาริชาติบาน ถ้าลืมตานอกฤดูกาล ไฟจากดวงตาจะไม่สรรพสิ่งให้เป็นจุนไปหมด เมื่อพระฤาษีได้กลิ่นดอกปาริชาติ จึงแปลกใจว่าทำไมจึงมีกลิ่นดอกปาริชาติ ทั้งๆที่ยังไม่ถึงฤดู จึงลืมตาขึ้น ไฟจากดวงตาไม่นางเป็นจุน พระฤาษีสงสัยจึงเอาน้ำรดนางตรงนั้น แล้วอธิษฐานให้นางคืนชีพ เมื่อนางคืนชีพ จึงบอกความประสงค์แด่พระฤาษี แล้วร่างของนางจึงกลายเป็นเมล็ดข้าว ขนาดกว้าง แปด นิ้วยาว สิบหก นิ้วโดยประมาณวางอยู่ พระฤาษีจึงขออธิษฐาน ขอให้นางบรรลุวัตถุประสงค์ แล้วยกไม้เท้าตีเมล็ดข้าวให้แตกกระจายแผ่ไปทั่วโลก บางส่วนตกลงไปในป่า กลายเป็นหัวเผือกหัวมัน บางส่วนตกลงไปในทุ่งในหนองในที่ราบก็เป็นข้าว เมื่อมนุษย์ไปพบเห็น ก็เก็บมาทดลองกิน พบว่ากินได้กินดี จึงนำมาเพาะปลูก เผยแพร่สืบต่อมา ข้าวมีชีวิตเหมือนคน มีปีกบินไปไหนมาไหนได้เหมือนนก เมล็ดข้าวโตเหมือนผลแตงโม ข้าวมีจิตใจ รู้จักรัก รู้จักโกรธ ใครทำดีพลีถูก ข้าวจะบินมาอยู่ในเล้าเอง มนุษย์ไม่ต้องปลูกข้าว เพียงแต่สร้างยุ้งไว้คอยเท่านั้น ถึงฤดูกาล ข้าวจะบินมาอยู่เต็มยุ้ง เมื่อนำข้าวมากินไม่ต้องตำ เพียงแต่เอามีดผ่า เอาเมล็ดข้าวสารหุงกินได้ ต่อมามีแม่ไม้นางหนึ่ง ถึงฤดูกาลแล้วยังสร้างยุ้งไม่เสร็จ ข้าวบินเข้ามาในยุ้งทำให้เกิดความวุ่นวาย และเนื่องจากนางเป็นคนใจร้าย จึงเอาไม้คานหาบไล่ตีข้าวแตกกระจาย พร้อมกับด่าว่าต่างๆนานา ข้าวถูกตีตกใจหนีไป และคิดว่ามนุษย์นี้ใจดำใจร้ายนัก เรามาอยู่เพื่อให้กินเป็นอาหาร ก็ยังไล่ด่าไล่ตี คิดแล้วจึงน้อยใจ จึงชักชวนกันไปอยู่ในป่าอยู่เขา เกิดเป็นเผือกเป็นกลอยหมด ทำให้มนุษย์ไม่มีข้าวกิน อดอยากหิวโหยไปมากมาย สองเฒ่าตายายเห็นท่าไม่ดี จึงชักชวนกันไปหาฤาษีตาไฟที่ป่าหิมพานต์ เล่าเรื่องให้ฟัง พระฤาษีสงสารมนุษย์ จึงรับอาสาว่าจะไปตามนางโคศกกลับคืน เมื่อพบนางโคศก พระฤาษีขอร้องให้นางกลับ แต่นางไม่ยอมกลับ โดยกล่าวว่ามนุษย์ใจร้าย พระฤาษีจึงอ้อนวอน นางบอกว่า ถ้าจะให้กลับให้พวกมนุษย์ต้องปฏิบัติต่อนางอย่างเคารพบูชา ว่าแล้วนางจึงกลั้นใจตาย กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวให้พระฤาษีไปมอบให้ตายาย และฤาษีสอนตายายว่า จงเอาเม็ดพันธุ์นี้ไปปลูกขยายพันธุ์ ต่อไปนี้ มนุษย์ต้องปลูกข้าวกิน และอย่าลืมบุญคุณนางโคศก การกระทำต่างๆต่อนางโคศก เช่นจะปลูก จะเกี่ยว จะหาบ จะนวด ต้องขอขมาต่อนางเสียก่อน และหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว ต้องบายศรีสู่ขวัญให้นาง ก่อนปลูกข้าว ก็ต้องขอที่ต่อทางธรณี พระภูมิและตาแหกเสียก่อน ต้องแต่งพานหวานสี่พาน หมากสี่คำ ยาสี่ก่อ บูชาสิ่งเหล่านี้ เวลาจะฟาดจะตีก็ต้องทำเช่นเดียวกัน จงปฏิบัติต่อนางให้ดี ตายายรับคำฤาษี แล้วนำข้าวกลับมาปลูกแพร่พันธุ์ และทำพิธีกรรมต่างๆขึ้นแต่บัดนั้น เมื่อแม่โพสพมีฐานะเป็นเทพีคุ้มครองข้าวซึ่งหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทย เราจึงให้ความเคารพและดูแลเอาใจใส่แม่โพสพไม่ต่างจากแม่ตัวเอง โดยแสดงความเคารพและกตัญญูผ่านนานาพิธีกรรม ที่เชื่อมโยงกับข้าวและการทำนา ไม่ว่าจะเป็นพิธีอัญเชิญแม่โพสพเมื่อถึงเวลาหว่านเมล็ดข้าว พิธีรับขวัญแม่โพสพเมื่อข้าวตั้งท้อง จนถึงพิธีสู่ขวัญข้าวหลังนวดข้าวเสร็จ เพื่อขอขมาแม่โพสพที่ได้ล่วงเกิน หากมองในสายตาคนรุ่นใหม่ นี่อาจเป็นพิธีกรรมคร่ำครึไม่มีเหตุผล แต่หากมองในแง่ของวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา ความเชื่อและพิธีกรรมเหล่านี้ คือสิ่งที่สังคมในอดีตสร้างขึ้น เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงของชีวิต เพราะหากข้าวในนาไม่ได้ผลผลิต นั่นแปลว่าในปีนั้นๆผู้คนจะไม่มีข้าวกิน พิธีต่างๆจึงเป็นทั้งการเรียกความเชื่อมั่น และสะท้อนถึงศรัทธาและความนอบน้อมต่อธรรมชาติ จบแล้วค่ะ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน หวังว่าจะสนุกและมีประโยชน์สำหรับผู้ฟัง แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ